แค่ใหญ่กว่าอีก สี่สิบห้า เอาอะไรมาลด <laughs> ไม่ลดครับ สี่สิบห้าลดไปไหนอีกใช้ถูก ลดกว่านี้ต้องเป็นโรคแล้วนะ <laughs> อะไรดี <laughs> เดี๋ยวพอผอมปุ๊บก็ น้องนุ่นต้องกินข้าวบ้างนะคะหนูผอมไปไม่มีแรงนะคะลูกหนูทำงานหนักเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย หนูทำงานหนักหนูกินข้าวบ้างนะคะหนูมีแรงไหมคะ ขาหนูยังกระตะเกียบ แขนหนูหน้าตาหนูห่อเหี่ยวมากเลยค่ะหนูหดหู่ต่อโลกเหรอคะ หนูกินข้าวบ้างหนูรู้จักข้าวไหมคะ แบบเนี้ย แต่พอสักสี่สิบห้านี่แปลกหูแปลกตามานิดนึงมีน้ำมีนวลขึ้นมาแป๊บนึงก็ หนู หนูอ้วนนะคะ หนูอ้วนนะคะหนูรู้จักคลีนไหมคะ แบบเนี้ย